สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่ติดตามและก็สวัสดีท่านที่สนใจในการเฮ็ดรถดัดแปลงรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งชุดคานหน้าเนาะครับ เพราะว่ามีเพิ่นเพิ่นถามเข้ามานะครับ ชุดคานหน้าตัวนี้ผมเฮ็ดจาก จากเหล็กฉากครับ มาประกบกันเนาะครับ สิเห็นอยู่ห้อยเชื่อมอยู่นะครับเหล็กฉาก แล้วก็เจาะหูครับ เจาะหูด้านใน เจาะไม่ใช่เจาะหูครับ ความยาวของคานหน้าอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนครับ ตัดเฉียงสิบห้าองศาครับ แต่ว่าที่สิมาแนะนำมื้อนี้ก็คือดุมล้อครับ ดุมล้อตัวนี้ผมเฮ็ดจาก เพลาพ่วงเก่าครับ มื้อนี้ผมพอดีผมมีเพลาพ่วงเก่าสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ มันจะลดต้นทุนเนาะครับ ถ้าเราซื้อของใหม่ก็อยู่ที่ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะครับ ตอนนี้ หรืออาจสิแพงกว่านี้ เพราะว่า สินค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ ชุดคานหน้า อ๋อลืมบอกครับ มีตัวนี้ตัวนึงครับ โอ้เสียงหมูน้อยครับ เสียงหมูน้อย นี่ครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มตัวนี้ ใส่ตัวนี้หนึ่งตัว สองตัวครับ นี่ครับ ใส่สองตัว ครับ โอ้หมูน้อยยานนมกันนะครับเด้อ อ่าเราเดี๋ยวสิมาเบิ่ง ที่ว่าเพลาพ่วงนะครับ เพลาพ่วงก็สิเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพลาพ่วงก็สิเป็นตัวนี้ เพลาพ่วงตัวนี้เป็นเหล็กตันนะครับ เป็นเหล็กตัน ถ้าเฮาเสียบเป็นคานหน้าเลยก็ได้ก็แค่ ย่นระยะมันเข้านะครับย่นเข้าแล้วก็ ใส่เหล็กตัวนี้นะครับ ใส่เหล็ก บูทครับ เพื่อไว้ เฮ็ดคานหน้าครับ ใส่แล้วมันก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นของ ช่างวี่เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะครับ เพิ่นบ่สิบ่เจาะเพิ่นสิ วางตัวนี้ก็อยู่กับการเชื่อมแล้วครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปหลายขั้นแล้ว ครับ ที่ว่าราคาประหยัดเนาะครับบัดนี้ที่ราว่าราคาประหยัดก็คือ ถ้าเห็นเพิ่นซื้อกันราคาตอนนี้มันก็อยู่ที่เก้าร้อยบาท หรือว่าพันสองร้อยแล้วแต่ เพิ่นมีว่างขายเนาะครับ อันนี้ก็เห็นผ่านๆตาซื้อก็บ่ได้ชี้เป้าหม้องใดดอก ผมเคยเห็นขาย แต่ว่าถ้าเราซื้อนำเอ่อของเก่านำบ้านก็บ่แพงครับ จังตัวนี้ผมก็ได้มาจากพ่วงเก่าผมก็ไว้ถ้าเฮ็ดรถให้ พ่อผมนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดก็เลยเก็บไว้ก่อน ก็คือเราก็ตัดมา ตัดมาอยู่ที่ อ่า เดี๋ยวนะครับ ตัดมาอยู่ที่สิบห้า ตัดมาอยู่ที่สิบห้าเส้นครับ ตัดเอามาสิบห้าเส้นเนาะครับเนาะ แล้วก็มันก็สีเหลือ เหลือเหล็กตัวนี้ เหลือเหล็กตัวนี้เหลือเป็นเหล็กเกาะเหล็กไอ เหล็กตันครับรุ่น เป็นเหล็กตัน เราก็สิได้คานหน้าพร้อม ถ้าซื้อเผาพ่วงนะครับ จังเผานี่ก็เป็นเหล็กตันครับ นี่ผมก็ได้มากกัน เป็นเหล็กตันครับ แล้วก็ ก็สิประมาณนี้ครับ